สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เรามาทำน้ำพริกหมูกินกันจ้าใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะจ้า รวนหมูให้สุกก่อน ใส่น้ำมันก่อนนะคะ น้ำพริกหมูวันนี้อยากกินน้ำพริกหมูนะจ้า ไอ้ข้างบ้านนะเวลาเราไม่อัดคลิปนะก็ไม่ตอกไม่ตอกไอ้เหล็กนะพอเวลาเราอัดคลิปหรือว่าเวลาเราจะทำอะไรเหมือนมันมาสบจังหวะเราพอดีเลย พอเสร็จแล้วจ้าเราก็ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไปรวนให้สุกก่อนนะจ๊ะ เวลาอัดคลิปเราจะมีอุปสรรคหน่อยหนึ่งนะคะ ไปรวนหมูให้สุกก่อนนะคะ เนี่ยไปพร้อมๆกันค่ะน้ำพริกหมูทำง่ายๆแต่ถ้าเราจะไปตำใส่กับไอ้พริกป่นก็ได้นะแต่เราไม่ตำเราก็คั่วให้มันสุกก่อน ตำอ่า ตะไคร้ หอมแดงแล้วก็กระเทียม ใส่กับพริกใส่กับหมูก็ได้นะถ้าใครจะทำสูตรนั้นแต่เราไม่ทำเดี๋ยวเราทำสูตรนี้ นี่เครื่องเทศเขานะคะมีหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มี ตะไคร้ใส่ลงไปไปรวน ไปผัดรวมกันนะคะ แต่ที่จริง ตำใส่ด้วยกันก็ได้นะคะ แต่เราไม่ตำค่ะทำง่ายๆ ทำง่ายๆออกมาก็น่ากินค่ะใส่น้ำ ล้างครกลงไปหน่อย มาดูไปพร้อมๆกันจ้า วันนี้อยากกินน้ำพริกหมูก็เลยทำน้ำพริกหมูให้เพื่อนๆดู ดูไปพร้อมๆกันค่ะทำง่ายๆ ผัดเครื่องให้มันสุก แล้วก็ปรุงเครื่องนะคะใส่เกลือไปหน่อยนึง แล้วก็ ใครจะใส่ซีอิ๊วใส่น้ำมันหอยหรืออะไรก็ได้นี่น้ำตาลนะคะน้ำตาล <coughs> แล้วก็ใส่ผงนัวไปหน่อยนึงผงนัวเนี่ยใส่นิดเดียวมันโดนไอ้จะโดนน้ำ ใส่ไปหน่อยนึง หมูประมาณเกือบครึ่งโล นี่ค่ะดูไปพร้อมๆกันนะคะ ใส่กระนอหมูลงไปจ้ะ ใครจะใส่รสดีก็ได้นะ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปจ้ะ แล้วก็ผัดให้หมูมันสุก เราไม่ต้องไปเติมน้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำหมูมันจะออกมาอีก ทำง่ายไหมคะเพื่อนๆ ทำน้ำพริกหมู หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกที่เราแช่น้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ ผัดให้มันสุก ใครรสชาติแบบไหน ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะออก เอ่อ หวานหวานเค็มๆ หวานหวานเปรี้ยวๆ สามรสของเขาอะค่ะ อันนี้ เอ่อ ใบมะกรูดเก็บอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ตัดใส่ ใครจะหั่นก็ได้นะคะ แต่ไม่หั่นนะคะ ตัดเอา แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย ดูไปด้วยกันค่ะ ง่ายๆค่ะ ทำง่าย อยากกินน้ำพริกหมู เราก็กินกับทอดไข่ก็ได้นะ แล้วก็ไข่ดาว ไข่เจียว หรือไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย เราทำวางไว้โต๊ะกินข้าว หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกป่น พริกป่นรู้สึกจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้เผ็ด เพราะว่าถ้ามันไม่เผ็ดมันไม่อร่อย ต้องให้มันรสจัดจ้านน้ำพริก หมูเรา ใส่ พริกประมาณทัพพีหนึ่งค่ะ ประมาณทัพพีเนี่ย นี่ อีกหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งพอ แค่นี้พอแล้ว แล้วก็ผัดให้เข้ากัน น้ำไม่ต้องไปใส่เพราะว่าน้ำหมูมันออกมาแล้ว ที่ใส่พริกทีหลังเพื่อนเพราะอะไรปะ เพราะเราคั่วไปนานๆแล้วพริกเราจะไหม้ มันจะมีกลิ่นไหม้พริกไม่ชอบค่ะ ก็เลยใส่พริกป่นทีหลังนะคะ พริกป่นนี่ตำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อมานะคะ ถ้าตำเองมันถึงอร่อยมันถึงหอมค่ะ แล้วก็เผ็ดหน่อยๆ มันจะออกเผ็ดๆหวานๆเปรี้ยวๆ นี่ค่ะ เราผัดไปสักพักหนึ่งเห็นไหมน้ำมันจะแห้ง ง่ายไหมคะเพื่อนๆว่า ไปทำตามดูนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกินเผ็ดก็อย่าใส่เผ็ดนะคะ ชิมดูถ้ารสชาติมัน ไม่โอเคก็เติมใหม่ ใส่น้ำตาลไปอีกหน่อยนึงค่ะ เพราะว่ามัน มันไม่ออกรสที่ต้องการ มัน มันออกเผ็ด ไปหน่อย ค่ะ แล้วก็น้ำปลาหน่อย พอแล้ว แค่นั้นก็โอเคแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel ไปทำตามดูนะคะ ทำออกมาแล้วน่ากินแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ปรุงรสตามที่เราต้องการนะคะ มันจะออก หวานหวานเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สีสันน่ากินไหมคะ ไปทำตามค่ะ เราทำกับข้าวเราไม่ทำยากนะคะ ทำง่ายๆ วันนี้อยากกินน้ำพริกหมู ทำให้ดูแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel ขอบคุณมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวตักไว้แล้วเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม นี่ค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel จ้า